สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับ พอดีมี แฟนคลับจากประเทศนอร์เวย์ครับ อยู่ เมืองหลวอยู่เมืองหลวงของนอร์เวย์ครับเมืองฮอสโลอย่างฮอสโลเมืองหลวงของอิเอ้ยของนอร์เวย์ครับ เพิ่น แต่บ้านบ้านอยู่ไทยเพิ่นอยู่ศรีบุญเรืองนี่ครับอำเภอศรีบุญเรือง ก็เลย พอดีเพิ่นให้ มาซื้อ อุปกรณ์ไฟฟ้าแหละครับแต่ว่าบ่าวปุ๋ยซื้อมาเฮ็ดก่อนแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อมาหลายครับก็เลยซื้อปูนมาพร้อม ปูนมาเพิ่นมาปูนสาบ บาทแต่เพิ่นซื้อมาต่อไปหลายจุดแล้วครับ เลยมี
ปูนฉาบผู้ดีนี่
นี่ครับมีผมซื้อปูน มาสาบน้ำพร้อมครับกับหลอดไฟก็ยังบ่หลายหรอกครับสายไฟ จะขอบคุณหลายๆครับผม จะเพิ่นจะเฮ็ดบุญวันเกิดพร้อม พี่คนนี้แต่ว่าเพิ่น บ่อยากเอ่ยนามปานใดครับเพิ่นบ่ให้ออกสื่อ แต่ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่ มีน้ำใจซอยบ่าวบ้านบ่าวปุ๋ย บ้านไฟใหม่แล้วครับ เป็นนี้ก็ได้ หลายแล้ว แต่สิสาบเนื้อสาบแล้วครับ ก็เลยซื้อปูนมาพร้อมแล้ว พวกหลอดไฟเพิ่นซื้อมาติดต่อก่อนแล้วครับ
ได้แล้วบ่ขอบคุณได้แล้วบ่
ได้ครับบอกเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อสุขสันต์วันเกิดเด้อแฟนคลับเอ้ย
ครับ
ให้เจริญเจริญให้เจริญรุ่งเรืองธุรกิจเจริญเด้อเฮ็ดหยังก็ได้
อยู่เมืองฮอสโลเมืองหลวง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
หลายเด้อ
ใหญ่อยู่ข้างบ้านเพิ่นก็มา
ก็ได้
อยู่ดีให้อยู่ดีมีแฮง
ให้มาอวยพรวันเกิดแล้วครับ
วัน
สุขสันต์วันเกิดให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮงทำธุรกิจหยังก็ให้รุ่งเรือง
ครับ
ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง
อืม
ขอบคุณครับ
อุยมากค่ะถึงเออ
ครับ พอดีหลอดไฟเพิ่นซื้อมาติดก้อนแล้วครับผมก็เลยไปซื้อปูนมาเสริมเอาแล้วเลยไปซื้อมาหลายครับพวกหลอดไฟ ขอบคุณครับ อืม ครับ ก็เขาอยู่แล้ว แต่สาบ
เอาอยู่แล้วจ้าแต่ว่าขาดหลายอันหลายแนวอยู่
อืม
ขอบคุณหลาย
อืม
พื้นก็ว่าแล้วเลย
แม่นเดี๋ยวค่อยๆมาครับ
ๆมันมันหยอกมันจะเป็นหยังเย็นมันคืออยากหยอกแท้
ว่าจวกแล้วมา
อืม ครับขอบคุณหลายครับที่ติดตามทีมงานมาที่บ้านก็ขอให้มีความสุขกันหลายนะครับเด้อพี่ที่อยู่นอร์เวย์อยู่ อยู่เมืองหลวงฮอสโลบ้านบ้านอยู่เมืองไทยเพิ่นก็อยู่อำเภอศรีบุญเรืองครับ
เหมือนทีมงานนี่แหล้วมาสาวช่วยกัน
ที่ทีมงานบ่าวไทยบ้านนี่แหละครับทีมงานบ่าวไทยบ่าวหยังนั่นแหละ ครับ Happy Birthday ครับผม อยู่ดีมีแห้งสัตว์วันเกิดครับ มื้ออื่นวันเกิดเป็นวันที่เก้ามื้ออื่นล่ะ
เสร็จแล้วสิ
ครับแต่ที่ลงมือแรงนะครับ
ก็บ่ดีแท้สุดก็ได้ได้กินกันสูงๆเด้อบักล่ะ
โอ้ย ครับผมขอบคุณหลายๆผมก็เป็นตัวแทน
สูงซ้ำไหนไหนมองมองกันน่ะ
มองยัง
มองสูงนั่น
ว้ายมากัดอิหยังบัดที่นี่
กัดชงกัดหยอกกันแล้ว
บ่แล้วกัดสิเกาะ
เจริญ
ครับผม
แ
แมนครับโอ้มากหลายครับคำอวยพร <laughs> บ่สำบายครับ ผมก็เลยไข่ไข่แดงพายุฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ผมไข่สภาพเลยบ่ค่อยดีปานใดครับ นี่แหละครับ ก็ไปเป็นตัวแทนพี่อยู่นอร์เวย์แหละครับ อยู่เมืองฮอสโลออสโลฮอสโลออสโลเมืองหลวงของนอร์เวย์ครับ แต่บ้านพี่เราอยู่สกลโอ้ยศรีบุญเลี้ยงครับอำเภอศรีบุญเลี้ยงนะครับบ้านไปได้กายเครื่องแล้ว ผมก็เป็นตัวแทนพี่เพิ่นแหละครับซื้อปูนซื้อหลอดไฟมาให้เป็นเดี๋ยวบริจาคเป็นหลอดไฟนะครับพอที่ได้บ่าวปุ๋ยเพิ่นซื้อมาก่อนแล้วก็เลยไอ้ซื้อเป็นปูนปูนเป็นสาบครับเพิ่นซื้อมาติดก่อนแล้วครับก็เลยบ่ได้ซื้อหลอดไฟมาหลายก็เลยซื้อเป็นปูนครับ ครับปูนสาบ
จำเป็นที่ได้ใช่
ครับแบบนี้ก็โอเคนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เด้อขอให้มีความสุขหลายๆครับ ที่
สุขสันต์วันเกิด
บริให้ได้บุญหลายๆแล้วครับทำบุญวันเกิดไปนำพร้อมโอเคครับขอบคุณหลายครับ ติดตามช่องคนอีสานเมืองเมืองครับ ขอให้อยู่ดีแม่งทุกคนครับผม สวัสดีครับ